ครับผม พบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดนะครับ อ่าพบกับแอดมินรีชาร์ปครับผมมาดู โคล่ากับจ่าแจ็คครับผม option ที่สองนะครับผมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับผมไม่มีบล็อกนะครับผมเกมเดี่ยวมันๆนะครับผม สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะบดสดนะครับต้องรอดูนะครับ
เฮ้ย ได้ครับได้
ต้มกับบ่ค่อยแซ่บปานใดครับ ครับผม option สองครับ มาแล้วครับโคราชจะได้ส่งก่อนครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีฟรีไปโอ้โหลูกดีครับลูกนี้ มาแล้วครับ สกอร์แต้มแรกมาแล้วครับโคราชครับ
แจ็ค แจ็คเหมือนเดิม
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
เหมือนเดิมสองร้อย ครับผม
หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้ลูกออกครับ
ของน้ำกันไป
เปลี่ยนส่งครับลูกนี้ ครั้งละห้าร้อยห้าสิบ ง่ายๆครับสบายสบายราคาซ้อมเลยแต่ว่าเขาตีนักคนอีกเขา มาแล้วครับโอ้ล่ะกระทืบโอ้โห
ตรงนี้ก็แปะออกนะครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไม่ไหวช่วงนี้ เอาเป็นโน้นจานดีกว่าเฮา มันจังมวนมวยปลาเฮา
นี่ก็รอดวิชาอย่างนี้ที่ไหนก็ว่า รอดวิชาสิดิ
เออโอ้ยมีเตดี เมตีมีเตดี ครับผม หนึ่งต่อศูนย์ครับโอ
โอ้โห ใจ้แก้วแปะรีเทิร์นนะครับลูกนี้
ยจ่าแก๊กครับ
แอดมินไม่ได้ขอขังไผ่นะครับแอดมินเราแห้งเป็นสีแต่ไหนครับ
สองต่อศูนย์ครับตอนนี้
สองต่อศูนย์ครับโคราชนำสองศูนย์ครับ
โอ้โอ้ยส่งไปจ่าแก๊กยังได้
โคราชส่งไปส่งว่าไง
โอ้ยสามต่อศูนย์ครับมาแล้วครับ โคราชครับ option สองจะแก้มือได้หรือไม่นะครับผมต้องรอดูครับ
เตะฟรีก่อนแล้วค่อยเตะ
แมนครับแมนเริ่มแรกกระวางสันแล้วครับครับ โคราชไปแล้วโอ้จ่าแจ็คยังได้ โอ้
ถ้าเรานำก่อนเซตหนึ่งเราสิมั่นใจ
เป็นยังวันละ
แมนครับ
หาตัวจับยากเลย
บาง บางหนึ่งบางหนึ่งกระเด็นดีเลยครับ ครับสั้น เฮียแตกเฮ้ยน้อง หุยโคราชโคราชน้องไข่เขาก็เตะดีแต่ว่าฟรี่ไหม
เนี่ยเป็นจะแผลพี่เป็นสู่เขาได้ยังไง
เอ อว่ะ สี่ต่อศูนย์ครับ โคราชว่าไง นี่ครับโอ
โอ้โหน่าเสียเบียร์ครับ
้ย
แต่พี่ใครนี่รับหมดนะครับ เดี๋ยวแปลลางก็สูงได้ดอก
ห้าต่อศูนย์ครับ
นะครับข้ามไปนั่งข้ามไป
โอ้ หกต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนับบ่ได้
หกต่อศูนย์ครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย ไป
โอ้โห
เดี๋ยว
เจ็ดต่อศูนย์ โอ้
ได้ซ่อมครับได้ซ่อม
ย
ที่รถมาสอบที่รถมาสอบ
ได้
หานอกก็ไม่ได้ครับซ้ำเก่าครับ
เจ็ดต่อศูนย์แล้วครับ แผลฟรีโคล่ายังไม่แพ้ใครนะครับ แต่แผลแปรร่างก็ยังสะกดคำว่าชนะยังไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้
โอ้ย
แปดต่อศูนย์นะครับ
ยอมแล้วจ้า
ยอม ยอมแล้วจ้า
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
เดี๋ยวพี่ ไอ้นี่เตะเบิดกัน
โอ้ ครับ
เดี๋ยวมาแล้วน้องเดี๋ยวมาแล้ว
เก้าต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟฟรีครับ
ไอ้แจ็คที่ได้เบาเนี่ยกระไรเนาะ
โคลา เสิร์ฟฟรีก่อนนะ เก้าต่อศูนย์ครับ เก้าต่อศูนย์ครับ โคล่าไปอีกโอ้ยจ่าแจ็คได้แล้วครับตอนนี้
ดูนะครับลูกนี้ใจแจ็คว่าไง
โอ้ยนี่แหละครับ โกรธแล้วครับจ่าแจ็คต้องเตะให้ลูกแตกไปเลยครับลูกนี้ขู่แล้วครับ
อาวุธนะครับแจ็คแจ็คเมื่อกี้อ้อยอยู่กันวะ ฮะ บอกตอนเรียนไปคุณ
เสิร์ฟมาโคลาอุ้ยแน่นครับสายเข้าไป โอ้ยง่ายๆจ่าแจ็คไปแต้มเปล่า หัวองค์โล่งมาโคลา
ไป
โอ้ย เก้าต่อศูนย์ครับตอนนี้ จ่าแจ็คยังไม่ได้แต้มนะครับ
ง่ายนิ่งๆนั่งนิ่งๆขึ้นมาทำเพิ่นดอก ไปใจลูกเสือมึงกันละ มึงเฮียแตกเลยน้อง
เก้าต่อศูนย์ครับซ้ายสุดน้องเออ
สู้เขาเอ้าโอ้เสียแห้งมาได้เขากล้องโอ้ย
สิบต่อศูนย์ครับ
เหยียบไหม เหยียบมันเป็นยาน
ผู้ใด
มันเขียวเงี้ยบุ้งเงี้ย
สิบต่อศูนย์ครับ
นั่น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  เหยียบตั้งคุณ
เหยียบก็เหยียบเนี่ย
นาสีมีแข่งเหยียบไก่นะครับเนาะ
ครับผม
เหยียบตั้งคุณจะมา
โคราชเสียวแพ้ศูนย์นี่ทีเดียวเนี่ย
ไปไปขาไป ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค เสียกล้ามเสียกล้ามไหมครับ เสียเหรอ
สิบต่อศูนย์ครับ ไอ้ครั้งโอ้ลูกออกครับ จ่าแจ็คเช็คเส้นได้ดีครับลูกนี้ครับจ่าแจ็คจะต้องตีไข่แตกซะแล้วครับลูกนี้
เอาไว้ล็อกเอาไว้ไว้ จะ ล็อกเอาล็อกเอา มีมีหนึ่งมี
ผมก็ เอฟ ซี จ่าแจ็คนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ มีเล็กมีน้อยแล้วเอ้ หลังเท้ามา โคล่า โอ้โหเป็นแต้มแล้วครับจ่าแจ็คตีไข่แตกแล้วครับมาแล้วครับ
ก็ต้องเล่นท่าแล้ว คือเก่าคือซ้อมมันล่ะใจเย็น ต้องเฝ้า
อ๋อตอนนี้นะครับผม เตะอยู่สนามน้อง น้องปิมครับ นะครับวันนี้เปิดอยู่เด้อวันนี้ครับ เปิดอยู่เด้อเสียอันเดอร์สิสิเตะให้อยู่ต่อหาแต้ม
หยิบนะ
ต่อผมหาแต้มครับผมต้องลองเข้ามาดูแล้วครับผม
ไป
โอ้ยเป็นแต้มจากแจ็คหรือเปล่าครับ
ไอ้ลูกนี้
จ่าแจ็ค นี่แหละครับ มาแล้วครับแต้มครับ
แจ้งของจ่าแจ้งนะครั้บ
โอ ยแต่ดีจริงๆครับลูกนี้
เอากินน้ำ
มาแล้วครับสองแต้มแล้วครับ
นิ่งๆใจเย็นไม่ต้องเฝ้า
จ่าแจ็คครับ ครับผมมาแล้วครับแต้มที่สองจ่าแจ็คครับ
ไปน้องไปไป ไปไปเอาไปไปเอาเอา
สองต่อสิบแล้วครับตอนนี้จ่าแจ็คไล่ไม้เลยนะครับ
แอดมินนะครับสิงห์สนามวัดนะครับ
โอ้ยเสิร์ฟฟรีมาโคล่ายังเกี่ยวได้ปิ้นนิดนึงลากเข้าไป จ่าแจ็คว่าไงครับแต้มหรือเปล่าลูกนี้
ก็ซักเหมือนกันนะครับ
หัวระเบิด
ยังอยู่
โคล่าได้ลากเข้าไปโอ้ลากไม่เข้า เตะเลยแล้วครับลูกนี้โอ้
โอ้เตะแบบนี้เห็นไหมครับเตะปะคำ
สามต่อสิบครับจ่าแจ็คมาแล้วครับ มา
ออกครับ
ลูกออกครับจ่าแจ็คครับ สิบต่อสามครับ โคล่าโอ
โอ้
ยนะครับไม่ได้รับแล้วครับลูกนี้
ยโคราชเสียเกียร์นะครับ
มาแล้วครับโคล่าครับ สกอร์ขึ้นอีกแล้วหนึ่งสกอร์ครับสิบเอ็ด ต่อสามครับ โอ้จะเสิร์ฟซ้ายสุดนะครับผม
โอ้โหฟูแล้วฟูแล้วเอา
สามต่อสิบเอ็ดครับจ่าแจ็คว่าไงครับ โอ้ยลูกนี้ส่งมาตรงตัวโคล่าลากไป
ลากไป
โอ้โห
คือหมายนะครับลูกนี้ เรียบร้อยดีนะครับ วันนี้เป็นโปรแกรมของมวยน้อยนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ
สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ด ต่อสาม บดียิงใน
อ่าเสียนะครับลูกนี้
อ้าวเสียครับมุ่งจากโจยาโซเตี๋ย โจยาโซไหมเออตะกอเดียวได้เนี่ย แมนเสียไล่น่ะนะ กระทืบป๊อปนะ สิบสองต่อสามเกมไหม โอ้ไม่เหลือแล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ